บ้านเก่าบ้านโบราณ อายุเป็นร้อยปีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีพายางไปเบิ่ง แต่เสียดายพี่น้อง แต่ก่อนเป็นหลังคาไม้นะครับผม แต่ก่อน เป็นหลังคาไม้ เบิ่งที่พี่น้อง สภาพยังสวยๆอยู่ครับผม ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นสังกะสีออกแล้วพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวอิดอายุเป็นเด็กน้อยพุ่นนะพี่น้อง จื่อความได้อยู่ว่าเพิ่นเปลี่ยนหลังคา เป็นหลังคาเป็นเป็นแผ่นไม้คือแผ่นจิ๊กซอว์นี่พี่น้อง เป็นแผ่นไม้เนาะแต่ก่อนนะ เบิ่งบ่าวอีพาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเข้าเครื่องเพิ่นเข้านี่เนาะ เบิ่งดีพี่น้อง เสา เคยเห็นบ่ครับ เคยเห็นบ่ เสา เสากลมครับผม อันนี้เป็นเสาเหลี่ยม นี่พี่น้อง ช่วงล่างของบ้าน นี่นี่นี่พี่น้อง บ่าวอิด มักแฮงพี่น้อง วิธีเข้าเครื่องวิธีอันนี้เพิ่นนี่เนาะ เก่งนี่พี่น้อง ช่างสมัยก่อนพี่น้องบ่ได้ต่อตะปูคือเฮานะครับผมบ่ได้ต่อตะปูคือปัจจุบันนี่พี่น้อง ใช้วิธีเจาะครับผม ใช้วิธีเจาะทะลุเลย โอ้แต่เสียดายพี่น้อง ปลวกกิน นี่พี่น้อง เจาะทะลุแบบนี้ครับผม เสาเสาใหม่พี่น้อง โอ้เสานี่จักมันใหม่ยังพี่น้องเบิ่งดิใหม่ดีแฮง อายุนี่เกือบจะร้อยปีเลยพี่น้อง หรือหรือไม่ก็ประมาณร้อยปีครับผม เป็นบ้านทรงไทยทรงโบราณแต่ก่อนพี่น้อง เป็นหลังคาไม้ครับผมเบิ่งทีละเสา โอ้ แต่เสียดายพี่น้อง พังหมดละ ทะลุไปละ นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้อง อันนี้ของโบราณยังเหลือยังเหลือ มันคือเลื่อยนี่นะครับผม มันคือเลื่อย มันคือเลื่อย เคยเห็นบ่พี่น้อง มันคือเลื่อยนะนี่ ยังเหลืออยู่ครับผม เจ้าของบ้านเพิ่นคือบ่ไปเก็บไว้ดีๆ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ ยังยังแทบทุกอย่างนะพี่น้อง อันนี้คือรถซุกพี่น้อง รถซุก รถซุกไม้ หรือว่า ภาษากลางเอิ้นเนี่ยรถเข็นพี่น้อง รถเข็นเนาะ แต่ว่าทำจากไม้ ยังยังเบิดนะพี่น้อง แต่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่แล้วครับผม นี่นี่เบิ่งทีละฝั่งนี่พี่น้อง พวกหน้าตรงหน้าต่างเป็นไม้เบิดนี่ แต่เสียดายพี่น้อง แต่เสานี่ปลวกบ่กินครับ แต่ว่าพวกข้างล่างพวกเครื่องพวกอันนี้ เอิ้นหยังพวกเครื่องพวกคือหยังนี่ปลวกกินผุพังหมดแล้วครับผม ติดแม่น้ำนะครับพี่น้อง นี่ ข้างล่างนี่คือแม่น้ำครับผม แม่น้ำโดม เขาเรียกว่าแม่น้ำโดมครับผม บ้านบ่าวอีติดกับแม่น้ำ น้ำท่วมดูพี่น้องจะว่ามันพังมันผุมันพังไปเนาะพี่น้อง แต่เสียดายครับผม แต่ว่าเสายังดีๆทุกต้นเลยเสา บันไดก็เป็นบันไดไม้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย จะพาผมพังวะเนี่ย เขาเปิดยังไงเนี่ย เปิดทางไหน บ่กล้าขึ้นไปพี่น้อง <laughs> กลัวจะพัง เบิ่งดิพี่น้อง อู้แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ สภาพยัง ก็ ยังคงอนุรักษ์คงเดิมเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆจ้ะ เป็นพื้นใหม่ เป็นไม้หมดทุกอย่างครับผม ฝ้าก็เป็นไม้ตาบาอีฟ้ายางไปบางทางอะ ไปขึ้นทางใหม่ครับผม ทางนี้ไม่กล้าขึ้น พังหมดแล้ว น่าเสียดาย มีเรือพร้อมพี่น้อง เรือ เรือไม้ เรือไม้ อันนี้คือ อันนั้นพี่น้อง อันนี้คือแนวตำศาสตร์ครับผม เขาเรียกอะไร แนว แนวท่อศาสตร์นะพี่น้อง ศาสตร์ แนวท่อศาสตร์เนาะ เสื่อ เสื่อ เสื่อที่ทำมาจากต้นกกต้นหยังนะพี่น้อง ของเก่ายังยัง ยังคงอนุรักษ์ไว้ทุกอย่างครับผม ยังเหลือ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้ดูแลพี่น้อง เพิ่นปล่อยมันทรุดโทรม น่าเสียดายเนาะ เป็นบ้านทรงโบราณครับผม ทรงไทย ทรงโบราณ ถ้าหลังคาไม้ยังยังนี่แฮ่งสิงามกว่านี้พี่น้อง อันนี้คือเล้าเก็บข้าวครับผม โอ้โห ว่าอยู่ว่าจะพามาเบิ่งทางเนี่ย บันได <laughs> แต่ว่า บันไดยังแข็งแรงดีอยู่ครับผม บันไดยังแข็งแรงดี ประตู ประตูเป็นไงบ้าง อุ้ย มันจะพาผมพังไหมเนี่ย เรื่องพี่น้อง โอ้แต่เสียดาย มันเดินไปได้ไหมนี่ <laughs> ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องพี่น้อง อุ้ย สนใจอันนี้พี่น้อง ผมสนใจเก้าอี้นี่พี่น้อง เก้าอี้ไม้นี่ครับผม สนใจเก้าอี้ไม้เนี่ย เบิ่งดิพี่น้อง ชุดหน้าต่างชุดห้อง รายละเอียดเขาเฮ็ดดีบ่พี่น้อง บ้านทรงโบราณครับผม อุ้ย มันผุหมดแล้วพี่น้อง ผุหมดแล้ว สุดแถวๆนี้ยังดีอยู่ครับผม โอ้ พังหมดพี่น้อง พังหมดแล้ว แต่ก็ยังสภาพยังสวยๆอยู่เลย เสา บ่าวอิฐมักเสาแฮงพี่น้อง เสาไม่ผุไม่อันนี้เลย ปลวกบ่เจาะเลยพี่น้องเสา เบิ่งที่พี่น้องเสา อันนี้คือตู้เก่าตู้โบราณครับผม เป็นจังไดนะครับพี่น้อง บ้านเก่าทรงโบราณครับผม โอเคบ่ สภาพยังสวยๆอยู่เลยครับผม แต่น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะผุพังหมดแล้ว เนื่องจากว่า ทรุดโทรมตามสภาพเลยพี่น้องกับอีกอย่างเจ้าของมันบ่มีเวลามาดูแลเนาะครับผมเนาะ โอเคครับมื้อนี้บ่าวอีกกับพาพี่น้องมาชมบ้านเก่าบ้านโบราณทรงโบราณเนาะครับผมเนาะ โอเคครับบ่าวอีกก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีกเด้อครับผมเด้อว่ารับชมคลิปบ่าวอีกอยู่จังหวัดใดครับผมบ่าวอีก <laughs> ยังไม่ได้นอนครับผม ตาโกนเมิด อาจสิเว้าติดๆขัดๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับผมเด้อ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ